ครับวันนี้เรามานำเสนอการทำ ชีสกรอบที่อุปกรณ์ต้องมีก็คือมีเครื่องทำอบชีสนะครับขนมปัง แล้วก็ชีสอย่างคือมาปลั๊กเสียบ เราเสียบปลั๊กไปครับ แล้วเราก็เปิดฝา แล้วเราก็เอาขนมปัง มาวางครับ จากนั้นก็หยิบชีสมาให้พอประมาณ วางไปครับตามใจชอบ มีสักเล็กน้อยครับไม่ควรวางมากเกินไปเดี๋ยวมันจะล้นออกมา แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดไม่ต้องล็อกครับแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ5 นาที ระหว่างรอนะครับเราได้ยินเสียงชีสเดือดเล็กน้อย ตั้งใจฟังนิดหนึ่งจะได้ยินเสียงชีสเดือดครับ เราสามารถเปิดดูได้นะครับ จะได้ยินเสียงดัง เราสามารถเปิดดูได้นะครับเปิดดูมันลอยติดนี้ครับ เราก็ควรจะพอครับส่วนปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยก่อน ปิดสวิตช์แล้วเราก็จะดู ไฟดับรออบสักพักหนึ่งครับอบให้มันชีสมันกรอบได้ที่ นะครับมารอได้สักพักหนึ่งชีสก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งน่าทานมาก จะช้าเลยครับทานเลยดีกว่าครับ